ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita แปดแปด หรือช่อง Minecraft Infinity ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดี ตอนที่ สี่สิบสาม แล้ว ตอนที่ สี่สิบสาม ขอเสนอตอนเพื่อนของมาช่า คุณครู คุณครูกลัวว่าเจ้าไก่จะกินคุณครูอย่างนั้นเหรอครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ยังมีผมอยู่ข้างๆคุณครูทั้งคน แน่นอนว่าเจ้าไก่มันก็ไม่คิดจะกินคุณครูหรอกครับ ขนาดใจคนด้วยกันยังเดายากเลย แล้วเธอจะไปรู้ใจเจ้าไก่ได้ยังไงกันเนี่ย <sighs> เจ้าไก่ สบายดีหรือเปล่า ถึงตอนนี้ขนของมันจะไม่ได้ปุกปุยน่ารักเหมือนเมื่อก่อนแล้ว น่าแปลกที่มันทำให้ฉันนึกถึงวันหนึ่งในอดีต เจ้าไก่ที่น่ารักกระพือปีกบินไปมาในสวนที่เขียวขจี ถึงตัวของมันจะใหญ่ขึ้นและหน้าตาน่ากลัวขึ้นก็ตาม แต่เจ้าไก่ก็ยังเหมือนเจ้าไก่ตัวเดิมของฉันนั่นเอง เจ้าไก่ ให้ตายสิ แกโตขึ้นมาเท่มากเลยนะ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาจับแกไปกินแล้วนะ จับมันไปกินเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้หรอกครับคุณครู จะว่าไปมาช่าหาข้าวให้กินดีใช่ไหมอ่ะ มันชอบกินอาหารคนเล่นนะครับ แต่ปกติแล้วมันก็กินพลังเวทของผมครับ ฮะ ถ้างั้นของที่มันเคยกินตลอดเวลาที่อยู่สถานรับเลี้ยงเด็กคืออะไรล่ะ ฉันตะเกียกตะกายหาค่าอาหารมาให้แทบตาย แกรกเฮ้ย ฉ-ฉ- ฉันยอมให้พอแกน่ารักหรอกนะเจ้าไก่ ฉันไม่ได้ยอมเพราะฉันกลัวแกหรอกนะ แต่มันจะอยู่ในร่างนี้ต่อไปเรื่อยๆได้หรอ ถึงเจ้าไก่จะไม่ชอบอยู่ในร่างนี้ แต่มันก็จะลำบากผมนะสิครับ เธอน่ะเหรอ มาช่า เอ๊ะ เมื่อกี้ยังไม่มีใครอยู่เลย ไม่ใช่เหรอ พวกเขาปรากฏตัวด้วยเวทมนต์เหรอ ผมเผลอทำพลาดไปเพราะดีใจที่เราได้เจอกันซะแล้ว มันเป็นเรื่องใหญ่เหรอ การอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาเกาะบนเป็นเรื่องต้องห้ามนะครับ ฮะ นั่นมันไม่ใช่แค่พลาดแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ผมอาจจะโดนบ่นนิดหน่อย แต่ผมว่าผมคงอยู่กับคุณครูต่อไปไม่ได้แล้วล่ะครับ ดูท่าทางพวกเขาจะโมโหมากเลยนะครับ ท่าทางพวกเขาจะมาจับตัวผมด้วยครับ ถึงเวลาที่ผมต้องเก็บเจ้าไก่แล้วนะครับคุณครู แกวก ลืมตาได้แล้วครับ เจ้าไก่หายไปไหนแล้วล่ะ มันกลับเข้าไปในตัวเธอแล้วเหรอ จินตนาการได้น่ากลัวเกินไปหน่อยนะครับ มันอยู่ในนี้ครับ หืม นั่นมันสร้อยของเจ้าไก่นี่ มันเป็นอัญมณีคนละแบบกันครับ เพราะของที่คุณครูให้มามันอ่อนแอไปหน่อย ผมพยายามเปลี่ยนให้มันเป็นเม็ดที่คล้ายกันที่สุดนะครับ มาช่า <laughs> ทำไมวิ่งมาหน้าตั้งแบบนั้นล่ะ <sighs> นายทำบ้าอะไรบนเกาะเนี่ย ถ้ากลับมาถึงเกาะแล้วก็ควรมาที่หอคอยเวทมนต์ก่อนสิ พอดีฉันมีเรื่องที่ด่วนกว่าหอคอยเวทมนต์น่ะ หืม นี่ใคร แนะนำตัวหน่อยสิครับคุณครู ทางนี้คือเพื่อนที่หอคอยเวทมนต์ครับ อ่า สวัสดีค่ะ คุณครูเหรอ เธอไม่ใช่นักเวทหรอก อ๋อ งั้นก็ช่าง รู้ไหมว่าฉันตกใจแค่ไหนที่จู่ๆสัตว์อสูรก็โผล่ออกมาน่ะ ตอนนี้ที่หอคอยเวทมนต์วุ่นวายกันใหญ่แล้ว ฉันไม่ได้กลับมานานน่ะ ก็เลยลืม ขอโทษทีนะ หยุดก่อเรื่องแล้วกลับไปที่หอคอยเวทมนต์ก่อนสักทีเถอะ นี่เขาต้องลำบากเพราะฉันหรือเปล่านะ เพราะฉันบอกว่าคิดถึงเจ้าไก่นี่สินะ พอได้เจอกันปุ๊บก็ต้องจากกันเลยนะครับ ต่อจากนี้เธอจะอยู่ที่เกาะแล้วใช่ไหม อาจจะบ่อยขึ้นละมั้งครับ อืม ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ก็ได้ ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันใหม่แล้ว อืม มาช่าจะมาที่วิหารเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะ บ๊ายบายครับคุณครู เขาโตขึ้นขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ บ่ายวันนั้น เจเรมี ครูเจอมาช่าด้วยแหละ เอ๊ะ มาช่าเจอที่ไหนครับ ครูกำลังยืนดูดอกไม้อยู่ในตลาด แล้วมือเราก็สัมผัสกันดังตุบ คนนั้นคือมาช่าแหละ แล้วมาช่าก็ใส่กางเกงด้วย เขาใส่เครื่องแบบดูดีซะจนครูจำไม่ได้เลย แต่เวลายิ้มก็ยังเหมือนตอนเด็กๆเลยล่ะ งั้นเหรอครับ ครูอยากให้เธอได้เจอเขาด้วยจัง แล้วเขาไปไหนแล้วหรอครับ เขาโดนพวกนักเวทจากหอคอยเวทมนต์ลากตัวกลับไปเพราะอัญเชิญเจ้าไก่ออกมานะสิ <laughs> ไม่ต่างอะไรจากตอนเด็กเลยนะครับ แต่ว่าคุณครูคงดีใจน่าดูเลยสินะครับ อืม ก็แง่สิไม่ได้เจอมาช่ามาตั้งนานแล้วนี่นา แถมยังได้ดอกไม้มาด้วย อ๋อ คุณครูดูจะชอบมันมากเลยนะครับ อืม สดชื่นมากเลยล่ะ ถ้าเธอได้เห็นเขา เธอคงต้องตกใจแน่เลย เขาเปลี่ยนไปมาก จนถ้าเธอเดินสวนกันก็คงจำกันไม่ได้เลยล่ะ ดีใจที่ได้เจอเขาขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เป็นเพราะไม่ได้เจอกันนาน หรือว่าเพราะเขาคือมาช่ากันแน่ล่ะ แบบนี้ก็แย่ละสิ <laughs> ถ้าครูยิ้มอย่างมีความสุขขนาดนั้น ผมก็แย่จริงๆนะสิ เอาล่ะทุกคน ตอนที่ สี่สิบสาม ก็จบลงแล้วนะคะ อืม ดูเหมือนจะมีเรื่องราวอะไรแปลกๆกุ่นๆนะคะทุกคน ฝากติดตามตอน สี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ว่าเจเรมีจะยังไงต่อกับมาช่าค่ะทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยค่ะ ไปละ บ๊ายบาย